จอมรักจอมใจ บทที่ 6 ข้อเสนอภูไท ประตูห้องถูกดันเปิดเบาๆ หากเสียงยังไปเข้าหูคนที่นอนหันหลังอยู่บนเตียง บอกว่าอย่าให้ใครหน้าไหนเข้ามารบกวน ผู้ไม่ฟังหรือไง ฮะ เขาหันมาตะคอก แล้วถึงกับชะงักอึ้งเมื่อเห็นผู้บุกรุกชัด คุณย่า เสียงผ่าริมฝีปากออกมาดุจละเมอนั้น ก่อความอุ่นวาบขึ้นในใจคนฟัง ยังจำได้ด้วยเหรอ ว่ายังมีย่าอยู่อีกคน คุณหญิงมาถึงนี่ มีธุระอะไรไม่ทราบ คำเรียกขานเปลี่ยนไปปุบปับ น้ำเสียงและท่าทางห่างเหิน จนใจอีกฝ่ายวับหาย ถ้าไม่มีธุระย่าจะมาเยี่ยมหลานมั่งไม่ได้เหรอ ไร้คำตอบจากชายหนุ่ม คุณหญิงจึงนั่งลงที่ริมเตียง ได้ข่าวว่าขับรถตกเขา อาการเป็นไงบ้าง ยังไม่ตาย ผู้มาเยือนมองหน้าหลานยังตัดพ้อ หากเจ้าตัวกลับแลเลยไปทางอื่น นางจึงถือโอกาสนั้นสำรวจเรือนกายของเขา บนศีรษะมีผ้าพันแผล ส่วนอื่นๆของร่างกายไม่มีอะไรผิดปกติ แต่นางรู้มาว่ากระดูกซี่โครงเดาะไปสอง คงช้ำในตอนที่โดนกระแทก หากเมื่อมองข้ามบาดแผลบนร่างกายไป ก็จะเห็นว่าภูไทของนางเปลี่ยนไปมากเหลือเกิน ใบหน้าซึ่งเคยหล่อเหลาคมคาย กลับรกรุงรังไปด้วยหนวดเครา ผมเผ้ายาวระบ่าดูยุ่งเหยิง ดวงตาคมเคยส่องประกายระยิบระยับอยู่เป็นนิจ บัดนี้มีแต่แววตาเรียบเฉย เย็นชา กระด้างและเย้ยหยัน ผิวพรรณสีแทนกลับคล้ำดำ และเรือนกายที่หนาใหญ่บึกบึน ก็ยิ่งทำให้รูปลักษณ์ของเขาไม่ผิดอะไรกับโจรป่าเลย ทั้งหมดนี้เพราะอะไรหรือใครกัน เพราะนาง พ่อของภูไท หรือผู้หญิงคนนั้น คุณหญิงระบายลมหายใจหนักหน่วง ย่าเห็นแล้วว่าไทยยังไม่ตาย ยังสบายดี และคงแข็งแรงพอที่จะคุยธุระกับย่าได้ จริงไหม นางเข้าเรื่อง ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะคุยเรื่องสำคัญกันตอนนี้ แต่ท่าทียโสไม่เห็นหัวคนเป็นย่า มันน่าหมั่นไส้น้อยอยู่หรือ เชิญตามสบาย เสร็จธุระของคุณหญิงวัยเท่าไหร่ก็ยินดีกับผมเท่านั้น ผู้สูงวัยเก็บอาการน้อยใจไว้ในอก กล่าวน้ำเสียงเรียบเรื่อย หลานเป็นทายาทคนเดียวของตระกูล คิดบ้างหรือเปล่า ว่าถ้าเป็นอะไรไป ใครจะรับช่วงตระกูลของเราต่อ นั่นไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องคิด ดี ในเมื่อไทยไม่คิด ย่าก็จะคิดให้ นางพูดเข้มขรึม ย่าจะหาเมียมาให้ไทยสักคน อะไรนะ ชายหนุ่มหันมาทันควัน ฟังไม่ผิดหรอก ย่าจะหาเมียมาให้ ไม่มีทาง เขาสวนกลับ อย่ามาก้าวก่ายชีวิตผม เลิกทำอะไรที่คิดจะทำไปได้เลย งั้นก็ดี คุณหญิงเอออ่อ เหมือนไม่ทุกข์ไม่ร้อน บอกไว้ตรงนี้นะ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง ย่าจะรับหนูจอมเป็นหลานบุญธรรม แล้ววันข้างหน้าเกิดย่าเป็นอะไรขึ้นมา สมบัติทุกชิ้นของตระกูล จะยกให้หนูจอมทั้งหมด นางเว้นระยะเพื่อสังเกตอาการเขา เห็นแต่ความนิ่งเงียบจึงกล่าวสืบไป รวมทั้งเรือนแก้วด้วย คราวนี้ภูไทหันขวับ อย่ามายุ่งกับเรือนแก้ว เขากัดฟันกรอด มันไม่ควรตกไปเป็นของไอ้อีหน้าไหนทั้งนั้น ตอนนี้เรือนแก้วยังเป็นกรรมสิทธิ์ของย่า จะยกให้ใครก็ได้ไม่ใช่หรือ เอาเป็นว่าถ้าหลานไม่อยากให้เรือนแก้วหลุดมือ ก็ไปคิดให้ดี ไทยขับรถตกเขาคราวนี้ทำให้ย่าคิดได้ เกิดเป็นอะไรไป ตระกูลเราก็สิ้นทายาท ย่าถึงอยากมีเหลนไว้สืบสกุล ถ้าไทยมีเหลนให้ย่าได้ ย่าจะยกเรือนแก้วให้เหลน ให้ลูกของไทยที่จะเกิดมา คุณหญิงชักจะจุนจ้านกับชีวิตผมมากไปแล้ว อยู่ๆจะให้ไปเอาผู้หญิงที่ไหนมาทำเมีย แถมยังให้เป็นแม่ของลูก คิดจะจูงจมูกกันง่ายๆเหรอ เห็นว่าผมเป็นควายได้ไง ก็แล้วแต่จะคิด ย่าไม่ได้บังคับ แต่ขอให้รู้ไว้ ว่าย่าพูดคำไหนคำนั้น เลือกเอาว่าจะรักษาเรือนแก้วไว้ หรือยอมเห็นมันตกไปเป็นของคนอื่น สีหน้าชายหนุ่มเคร่งเครียด ในตากร้าว แค่มอง ผู้เป็นย่าก็รู้ว่าหลานคงคับแค้นใจแทบกระอัก จะเอาเชื้อผมใช่ไหม ได้ ผู้ไทยสบตาอีกฝ่าย กล่าวอย่างเน้นคำ ผมให้คุณหญิงก็ได้ จะเอาไปทำกิฟต์ทำเด็กหลอดแก้ว จะไปผสมกับอะไรหาเหวที่ไหนก็เชิญ แต่อย่ามายุ่งกับผม กับเรือนแก้วของคุณแม่ คุณหญิงหน้าตึง ดูหรือ มันจะให้แค่น้ำเชื้อของมันมา คำพูดก็เหลือทน เหมือนไม่คิดดูดำดูดีกับเด็กที่จะเกิด ลูกมันเองแท้ๆ ฉันอยากให้เหลนของฉัน เกิดมาด้วยวิธีธรรมชาติ ให้พ่อกับแม่ทำมันขึ้นมาเอง ไม่ใช่ให้หมอมาช่วยทำ คุณหญิงตอบกลับ สรรพนามแทนตัวเปลี่ยนไปอย่างเหลืออด แกมันมีน้ำยา แต่ไร้ฝีมือเหรอเจ้าไทย ถึงต้องให้คนอื่นเขาช่วย โดนสบประมาทหลู่เชิงเข้า คนฟังก็ร้อน จ้องมองคู่สนทนา พลางกล่าวล่อไรฝัน ได้ ถ้าคุณหญิงต้องการอย่างนั้น ทำลูกเสร็จแล้วจบ ทางใครทางมัน ใครจะเอาไปอุ้มชูต่อก็ตามใจ ชายหนุ่มเบือนหน้าออกนอกหน้าต่าง จึงไม่เห็นแววตาคนฟังที่ส่องประกายวาว อ๋อ ทำไมนั่นท้องยากท้องเย็น ผมจะทนนอนด้วยแค่ปีเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นไม่ต้องมายุ่งกันอีก ไม่ว่าจะเป็นผม หรือเรือนแก้วของคุณแม่ ผมจะถือว่าหน้าที่ที่มีต่อคุณหญิงหมดสิ้นแล้ว และเราจบกันเท่านี้ ไม่เหลือแม้แต่ความเป็นย่าเป็นหลาน หมดธุระของคุณหญิงแล้วใช่ไหม ผู้ไทยหันมาประสานสายตาอย่างเย็นชา และคำพูดของเขาก็ทำให้ผู้สูงวัยใจวาบหาย ไม่เหลือแม้แต่ความเป็นย่าเป็นหลาน คุณหญิงกลับเข้าห้องพักด้วยความรู้สึกอันว้าวุ่น ทำถูกแล้วหรือที่ยื่นข้อเสนอไปเช่นนั้น ความตั้งใจเดิมคืออยากส่งจอมใจมาดูแล ให้หนุ่มสาวได้ใกล้ชิดจนมองเห็นความดีงามของกันและกัน แม้ภูไทจะแข็งกระด้าง แต่นางรู้หลานของนางแข็งนอกอ่อนใน ไหนจะอยู่ป่าอยู่เขา ความเปลี่ยวเหงาของคนหนุ่มคงทำให้ใจอ่อนได้ไม่ยาก แล้วอะไรดลใจให้นางยื่นข้อเสนอกับหลานแบบนั้น ข้อเสนอที่ก้าวข้ามความตั้งใจแรกไปไกลโข มันเป็นข้อเสนอที่เลือดเย็นจริงๆ ไม่ใช่กับใครเลย แต่กับหนูจอมใจของนางคนเดียว ให้มาเป็นเมียใครก็ไม่รู้ ไม่เคยรัก ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน แล้วหนูจอมจะยอมละหรือ ยังจะเจ้าหลานใจเด็ดของนางอีก มันจะตัดหญ้ามันเลยทีเดียว คุณหญิงถอนใจไปรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ได้ เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ ดึงจิตใจของผู้สูงวัยออกมาจากความคิดอันสับสน ใครนะ นางถามออกไป อุไรเหรอ ค่ะคุณท่าน เข้ามาสิ ประตูไม่ได้ล็อก สาวใช้ค่อยๆแง้มประตูออก แล้วแทรกตัวเข้ามานั่งคุกเข่าเบื้องหน้านาง มีอะไรเหรอ จะมาเรียนถามคุณท่านว่า คืนนี้จะให้ตั้งโต๊ะกี่โมงคะ แล้วปกติตั้งกันกี่ทุ่ม วันไหนนายเหมืองอยู่บ้านก็1 ทุ่มค่ะ แต่วันนี้นายเหมืองคงไม่มาร่วมโต๊ะกับฉันล่ะสิ จัดตามเวลาปกติเถอะ ค่ะ อุไรลุกค้อมตัวออกไป1 ทุ่มตรง คุณหญิงนั่งรับประทานอาหารค่ำเพียงลำพัง เพราะหลานชายไม่มาร่วมโต๊ะจริงดังคาด ถ้ามาสิแปลก นางเห็นจะต้องเหมาลอตเตอรี่ยกแผง ตาไทยกินข้าวหรือยัง ยกเข้าไปแล้วค่ะ แต่ไม่ทราบว่ารับทานแล้วหรือยัง อุไรอ้อมแอม ยังขยานเมื่อนึกถึงสายตาคมกริบ ราวกับจะแล่เนื้อเถอหนังหล่อนออกเป็นชิ้นๆ ใครแสโทรไปบอกคุณหญิง ว่าฉันขับรถตกเขา คือ อยากโดนดีหรือไง ใครเป็นเจ้านายแก ฉันหรือว่าคุณหญิง อุไรได้แต่นั่งตัวสั่นใจสั่น ถ้าคิดว่าคนอื่นเป็นเจ้านาย ก็เก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับเขา อย่าอยู่ที่นี่ให้เกะกะลูกตาฉันอีก คราวนี้คนตัวสั่นน้ำตาไหลพราก รีบคลานเข้าไปเกาะขาขอโทษขอโพยเสียยกใหญ่ นายเหมืองซักไซ้อะไร หล่อนยอมพูดหมด แม้กระทั่งเรื่องที่แอบเป็นสายลับคอยส่งข่าวให้คุณหญิงมานานหลายปี หล่อนเห็นมือเขาขยุ่มผ้าปูที่นอนแน่น ดวงตากร้าวจนหล่อนแทบไม่กล้าหายใจ โชคดีแค่ไหนแล้ว ที่ไม่โดนระเบิดลง แค่ถูกไล่ตะเพิดออกจากห้อง ก็แทบตะลีตะลานออกมาไม่เหลียวหลัง คุณหญิงรับประทานไปไม่กี่คำ ก็ถอนหายใจแล้วรวบช้อนส้อมเข้าด้วยกัน คืนนั่งอยู่ต่อก็กินไม่ลง นางขยับลุก อุไรจึงเข้ามาเตรียมเก็บโต๊ะ หญิงสูงวัยตั้งใจจะออกไปรับลมนอกระเบียง แต่เหมือนนึกอะไรขึ้นได้จึงหันมาสั่งสาวใช้ บอกวิเชียรด้วยนะ พรุ่งนี้เตรียมตัวกลับกรุงเทพ พรุ่งนี้เลยเหรอคะ นางรับในลำคอ แต่อีกไม่นานก็จะมาอีก ประโยคท้ายสร้างความงุนงงแก่อุไรเป็นอย่างยิ่ง สายวันรุ่งขึ้น รถตู้มารอพร้อมอยู่ที่หน้าเรือนไม้สูง คุณหญิงรำไพยังมีแก่ใจไปลาหลานชาย ภูไทยกำลังครึ่งนั่งครึ่งนอนบนเก้าอี้โยก เมื่อมองไปนอกหน้าต่าง ใจลอยจนไม่รับรู้การมาของนาง ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลก็ได้แต่นั่งนั่งนอนนอนและมันน่าเบื่อสิ้นดีในความรู้สึก แต่วันนี้ ความเบื่อหน่ายไม่อาจรบกวนจิตใจเขาได้ เท่ากับข้อเสนอของคุณหญิง มีเมียมีลูกงั้นหรือ มีลูกกับใคร นางบำเรอ ผู้หญิงดีๆที่ไหนจะยอมมานอนกับผู้ชายง่ายๆ ยอมอุ้มท้องลูกของคนที่ตัวเองไม่ได้รัก มีแต่พวกนางบำเรอ โสเภณีเห็นแก่เงินเท่านั้นแหละที่จะยอมทำ เหมือนกับผู้หญิงคนนั้น ปล่อยให้ตัวเองท้องเพื่อหวังจับผู้ชายรวยๆสักคน แต่ขอโทษเถอะ เขาไม่โง่พอจะให้นางโสเภณีสำส่อนหน้าไหน มาหลอกได้เหมือนผู้ชายคนนั้นแน่ ตาไทย เสียงเรียกอ่อนโยนดึงชายหนุ่มขึ้นจากภวังค์ มือซึ่งจับพนักเก้าอี้เกร็งแน่นอยู่คลายออก ทว่าเจ้าของชื่อยังนั่งในท่าเดิมมิได้ขยับหันมองคนเรียกแต่อย่างใด อย่ากลับกรุงเทพก่อน อาทิตย์หน้าจะมาใหม่ พร้อมกับหนูจอมใจ คงเตรียมตัวทันนะ ผมไม่มีอะไรต้องเตรียม ซุ้มเสียงชายหนุ่มราบเรียบ เสมือนความสงบของผิวน้ำทะเลที่มิอาจอย่างความปั่นป่วนเบื้องล่าง คุณหญิงเดินมาหยุดใกล้ๆ มองเสี้ยวหน้าของหลานด้วยความรู้สึกอันหลากหลาย ทั้งรัก ห่วง หนักอกหนักใจกับทิฐิที่ไม่เคยลดน้อยลงเลย ไม่เข้าใจว่าภูไทยจะแบกความรู้สึกเหล่านั้นไว้ทำไม รังแต่จะทำให้หัวใจเป็นทุกข์ ดูอย่างท่าทียโส เย็นชา แข็งกระด้างอย่างที่เป็นนี่สิ ไม่ใช่เพราะความเก็บกดภายในดอกหรือหล่อหลอมเขาให้เป็นเช่นนี้ ดี ถ้าไทยพร้อมอยู่แล้วย่าก็สบายใจ จะมาวันไหนจะโทรมาบอก รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆล่ะ คุณหญิงหันหลังเพื่อจะออกจากห้อง หากต้องชะงักเท้าเมื่ออีกคนเอ่ยขึ้น ก่อนมาอย่าลืมพาผู้หญิงคนนั้นไปตรวจร่างกายซะด้วย ผมไม่อยากติดโรค หรือถ้าเธอเป็นหมัน คุณหญิงก็จะได้เปลี่ยนคนใหม่ทัน ผมก็ไม่ต้องเสียน้ำยาฟรี คนฟังหน้าตึง เพิ่งรู้สึกสงสารอยู่แหมบๆ ตอนนี้ชักอยากหาอะไรมาทุบหัวมันจริงๆ หน่อย มาหาว่าหนูจอมของนางเป็นโรค หลานสะใภ้ของคุณหญิงรำไพผ่านการเลือกเฟ้นมาอย่างดี ใช่อยู่ๆไปชี้ตัวออกมาจากข้างถนนที่ไหน แกก็ควรออกจากป่าไปตรวจร่างกายด้วยเหมือนกัน อายุขนาดนี้ไม่รู้ว่าไปออกศึกกับลิงข้างบางชะนีมากี่สนามแล้ว แทนที่จะคิดว่าหนูจอมเอาโรคมาติดแก กลัวแกนั่นแหละจะเอาโรคไปติดเขา คุณหญิงย้อนเสียงแข็ง อ๋อ แล้วให้หมอตรวจเรื่องหมันด้วยให้เรียบร้อย ฉันจะได้มั่นใจด้วยว่าน้ำยาแกมันมีคุณภาพพอ กล่าวจบนางออกจากห้องไปโดยไม่คิดรอดูปฏิกิริยาของหลานเลย ภายในรถตู้พาหนะเดินทางของคุณหญิงรำไพที่เคลื่อนตัวไปบนถนนสายหลัก ผู้นั่งในช่องกลางไม่วายถอนหายใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชักเป็นห่วงหนูจอมใจของนางจริงๆบอบบางออกอย่างนั้นจะไปรับมือกับภูไทได้สักแค่ไหน หรือจะเข้าทำนองส่งเนื้อมาให้เสือขย้ำเล่นเสียก็ไม่รู้ เฮ้ย เสียงถอนหายใจดังขึ้นอีกหนคนขับเหลือบมองกระจกส่องหลัง นึกห่วงแต่ไม่กล้าซักถาม วิเชียร แกว่าหนูจอมเป็นไงมั่ง จู่ๆนางก็เอ่ยถามเล่นเอาอีกฝ่ายสะดุ้งงุนงงพอดู
ก็ดีครับอ่อนน้อมน่ารักมีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่
อย่างนั้นเหรอ นางรำพึง แล้วแกว่าคุณจอมจะเข้ากับคุณไทยได้ไหม
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ
วิเชียรเหลือบแลกระจกอีกกล้าๆกลัวๆที่จะตอบ
คุณไทยบางทีก็อารมณ์ร้อนเป็นไฟแต่คุณจอมอารมณ์เย็นเป็นน้ำ คงพอช่วยดับไฟให้คุณไทยได้
คุณหญิงพยักหน้าคิดตาม ในขณะที่คนตอบกลืนน้ำลายลงคอ จริงๆอยากบอกว่า
คุณไทยยามโมโหน่ากลัวจะตายชักยิ่งมาหลังๆอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ใครจะไปอยากเข้ากับแกบอบบางอย่างคุณจอมน่ะเหรอน่ากลัวจะโดนไฟคลอกตาย